ก่อนอื่นค่ะพี่น้องคะก็ขออนุโมทนาบุญไปกับน้องยูกิไหทองคำนะคะ กับครอบครัวทิติรัตน์นะคะ แม่อุ้มพ่อตุ้มนะคะ ที่น้องยูกิไหทองคำชวนแม่แม่ FC นะคะ คนที่ฮักแพงน้องยูกิค่ะ สร้างมหาบุญอันยิ่งใหญ่ค่ะ สร้างหอระฆังพี่น้องค่ะอยู่ที่จังหวัดหนองคายค่ะ ถือว่าเป็น ทั้งสวย ทั้งรวย ทั้งใจบุญสำหรับน้องยูกิไหทองคำพี่น้องคะสำหรับแฟนคลับ FC นะคะใผอยากร่วมทำบุญกับน้องยูกินะคะก็สามารถร่วมทำบุญหรือว่า อนุโมทนาสาธุเป็นน้ำนองนะคะ ซึ่งยูกิไหทองคำเรียกได้ว่าเป็นศิลปินที่มีแม่แม่เมตตาแล้วก็มีแม่แม่ที่ฮักแพง หลาย แล้วเงินส่วนหนึ่งที่ยูกิไหทองคำได้จากแม่แม่นะคะยูกิก็สร้างเป็นบุญเป็นมหาบุญอันยิ่งใหญ่ค่ะ ไปสร้างหอระฆังค่ะ พี่น้องคะแม่อุ้มทิติรัตน์ใบยพัฒน์นะคะ ได้ออกมาโพสต์ค่ะพี่น้องคะบอกว่า อนุโมทนาบุญกับแม่ๆที่ร่วมสร้างบุญกับลูกสาวสร้างหอระฆังที่วัดป่าดงเย็นนะคะอำเภอโพนพิสัยค่ะ จังหวัดหนองคายด้วยนะคะ แม่อุ้มขอขอบพระคุณแทนลูกสาวจากหัวใจเลยนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรแม่ๆก็ให้การสนับสนุนลูกสาวมาตลอด ให้กำลังใจและไม่ทิ้งไปไหน ให้ ทั้งยาม สุข และยามทุกข์แม่ๆพี่ๆทุกๆท่าน รักลูกสาวจากหัวใจจริงๆ ไม่ว่าจะมีเรื่องไหนเรื่องอะไร ทุกๆท่านไม่เคยปล่อยมือจากลูกสาวให้ต้องโดดเดี่ยวคนเดียว มีแต่ให้กำลังใจและหาแต่สิ่งดีๆมาให้ นอกจากลูกสาวแล้วแม่ๆยังเอ็นดูครอบครัวเรา เอ็นดูทีมงานทุกๆคนอีกด้วย บุญคุณชาตินี้ ครอบครัวเราไม่มีวันทดแทนหมด กราบขอบพระคุณนะคะ พรุ่งนี้เวลา 10 นาฬิกา แม่อุ้มและทีมงานบางส่วนจะนำเงินไปถวายหอระฆังนะคะ โอ้ย พี่น้อง ใจดีเหมิดครอบครัวเนาะค่ะอย่าง ก่อนอื่นเลยยายสิทธิ์กับอนุโมทนา สาธุนำแม่อุ้มนำน้องยูกิเด้อค่ะ ได้ไปสร้างหอระฆังถึงแม้ว่ายายสิทธิ์ก็บ่ได้ไปก็อนุโมทนาบุญไปกับ น้องยูกิกับครอบครัวแม่อุ้มค่ะโอ้ปลื้มเป็นปิติจั่งใดพี่น้องเว้ามากเป็นตันๆ นี่คือความดีงามหรือว่าเป็นครอบครัวที่หาได้ยากค่ะพี่น้อง ครอบครัวที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ครอบครัวที่ บอกเลยค่ะว่าครอบครัวยูกิน่ารัก ยายสิทธิ์พูดทีไรก็พูดแต่คำเก่านี่แหละค่ะว่าครอบครัวนี้น่ารักมาก ไผบ่เคยได้ไปสัมผัสอยากให้ไปสัมผัส แต่คนที่เคยหูจักหรือว่าได้สัมผัสแล้ว ก็จะเว้าเป็นเสียงเดียวกันว่า ครอบครัวนี้อบอุ่นมาก แม่อุ้มวางตัวแบบ ตอนแรกยายสิทธิ์ก็คิดคือกันล่ะค่ะ คิดว่าอุ้ยบ่กล้าเข้าหาเพิ่นเนาะ บ่กล้าเข้าไปใกล้เพิ่นเนาะ อยากอายเพิ่น ย้านเพิ่นยิง ย้านเพิ่นบ่บอกกับเฮา มีความคิดคือกันพี่น้อง แต่ ขอร้องค่ะพี่น้องค่ะ เข้าไปเลยค่ะ เข้าไปหาครอบครัวนี่ไปสัมผัสเบิ่งกันนะพี่น้อง เป็นคือเพิ่นว่าอีหลีบ่ เป็นคือเพิ่นเว้าบ่ว่าครอบครัวนี่อบอุ่นน่ารัก อยากให้แม่ๆพี่ๆคนที่บ่เคยได้เข้าไปสัมผัส ไปเข้าไปเบิ่งเด้อพี่น้อง แล้วออกมาคอมเมนต์บอกยายสิทธิ์แหน่ว่า ที่ยายสิทธิ์เว้านี่ เป็นความจริงบ่ว่าครอบครัวนี่อบอุ่นน่ารักมาก เป็นกันเองแฮงกับแฟนคลับ FC ทุกระดับชั้น ทุกชนชั้นเลยแหละ แม่อุ้มกับเป็นกับพ่อตุ้มแฮงคักพี่น้อง บ้านๆเฮานี่แหละพี่น้องคะ ทำโตแบบธรรมดาธรรมดาเฮานี่ค่ะ เฮาแค่เฮาบ่กล้าเข้าซื่อๆค่ะเฮาคิดได้แต่คิด ความคิดความมโนไปเองนี่บ่มีผลดีเด้ค่ะเฮาต้องสัมผัส เนื้อต่อเนื้อโตต่อโตไว้เลยค่ะว่า สิ่งที่เฮาคิดว่าน่ะมันจะเป็นจริงบ่นะคะ นี่ล่ะค่ะพี่น้องคะ ขอ อนุโมทนาบุญอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เชิญชวนแม่แม่แฟนคลับ FC นะคะร่วมทำบุญใหญ่กับยูกิไหทองคำครั้งนี้ค่ะ เป็นบุญมหาบุญสร้างหอระฆังค่ะก็ขอให้น้องยูกิไหทองคำมีชื่อเสียงโด่งดัง ดังยงยงดังไกลๆดัง ตลอดไปคือระฆังที่น้องได้สร้างคือหอระฆังที่น้องได้ร่วมกับแม่ๆได้สร้างนี่นะคะ ให้เป็นหนทางบุญเป็นสะพานบุญให้อีหล่าได้ยืนอยู่บนเส้นทางนี้ ยืนยาวแล้วก็มีชื่อเสียงตลอดตลอดไปค่ะ นี่คือความหวังดีของ แม่แม่แฟนคลับ FC หลายคนค่ะก็ต้องคิดคือกันนี่แหละค่ะว่าการอนุโมทนาบุญสร้างหอระฆังครั้งนี้นะคะสิเป็นบันไดทำให้ยูกิไหทองคำ ได้ก้าวขึ้นไปเป็น ระดับซุปเปอร์สตาร์ของประเทศ ตอนนี้น้องก็เป็นซุปเปอร์สตาร์แล้วล่ะค่ะ แต่ว่าก็อยากให้น้อง ดังขึ้นไปอีก เพราะว่ายูกิไหทองคำเป็นอีหยังที่บ่อยู่กับที่อยู่แล้ว มีอะไรที่ปรับเปลี่ยนเรื่อยๆ ไม่อยู่กับที่เป็นอีหยังที่ก้าวกระโดดแฮงพัฒนาตัวเองตลอดนะคะ เงินที่ได้มาก็แบ่งปัน แบ่งปันแล้วก็ทำบุญนำ เพราะว่าบุญเท่านั้นที่สิเป็นห่อข้าวหรือว่าเป็นกองมรดก ที่เฮาสิใช้ในวันภาคหน้านะคะ นั่นก็คือบุญค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดบางคนมีเงินแล้วห่อใส่กระเป๋าไว้ก็บ่ได้สร้างประโยชน์อีหยังค่ะพี่น้อง แพงไว้หวงไว้ของเจ้าของไว้หั่น บ่ออกมาแจกจ่าย บ่ออกมาสร้าง บ่มาทำ ก็บ่มีประโยชน์นะคะ ก็อยากฝากถึงแฟนคลับ FC น้องยูกิไหทองคำนะคะ ร่วมอนุโมทนาบุญกับยูกิไหทองคำในครั้งนี้นะคะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้ค่ะ ยายสิทธิ์ก็มาบอกบุญกับแม่ๆ นะคะ เกี่ยวกับนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ มื้ออื่นนะคะ พรุ่งนี้นะคะ 10 นาฬิกาค่ะ แม่อุ้มและทีมงานค่ะ ก็จะได้นำเงินไปถวายสร้างหอระฆังนะคะ อยู่ที่วัดป่าดงเย็นนะคะ วัดปู่ตึ้ง แม่นบ่ ปู่ตื้อ ที่อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคายค่ะพี่น้อง กะเชิญชวนแฟนคลับ FC ถ้าผู้ใดอยู่ใกล้แถวนั้นนะคะ กะไปร่วมกับแม่อุ้มพ่อตุ้มกับครอบครัวไวยพัฒน์นะคะ ถวายเงินสร้างหอระฆังกับนำกันค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะ สำหรับมื้อนี้นะคะ ยายสิทธิ์กะบอกบุญนะคะ มาบอกบุญกับแฟนคลับ FC มาอนุโมทนาบุญกับยูกิไหทองคำนะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอให้ยูกิไหทองคำและครอบครัวไวยพัฒน์นะคะ พ่อตุ้มแม่อุ้ม ทุกๆ คนที่ได้ร่วมสร้างกองบุญใหญ่ในครั้งนี้ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ สำหรับยายสิทธิ์ก็คงสิได้แค่อนุโมทนาแล้วก็สาธุไปนำนั่นล่ะค่ะ ขออนุโมทนาสาธุกับแม่อุ้มพ่อตุ้มกับครอบครัวไวยพัฒน์กับน้องยูกิไหทองคำนะคะ สวัสดีค่ะ